อ้าวโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีเบรกนะครับ จนจบรายการเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในช่วงท้ายๆของเบรกนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ว่าจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ก่อนจะคุยต่อนะคุณท็อปนะมีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยครับสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ มีงานนะครับลักนะครับ จะมีเปิดตัวนะครับพรีเซนเตอร์มีคุณแป้งออนจิรา คุณเจนนิเจนนิเฟอร์โปริตานนท์คุณซาร่านะเอ๊ะคุณซาร่าเหรอ
คุณน้ำหวาน
น้ำหวานน้ำหวานซาซ่า
ซาซ่า
ผิดคนน้ำหวานซาซ่าพี่บิ๊กซีราชดำรินะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเที่ยงตรงเป็นต้นไปครับอ่ารับสายเลยเป็นคุณท็อปนะ
โทรเข้ามาให้ได้ครบสิบสามสายเพราะว่ามีของรางวัลครบทุกทุกสาย
นี่กี่สายละ
สามสาย
ไม่ถึง
สามสี่สายเนาะ
ไม่ใช่เยอะแล้ว ฮัลโหล
สามสี่สายเนาะนี่สายที่สี่
ใช่เหรอ
แฟนคลับเขานับอยู่
ห้าสายอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
ฮัลโหลครับ
แอดค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณท็อปคุณก้อง
ครับ
คุณตุ้ย
พี่แอดคุยกับตุ้ยป่ะครับ
น้องตุ้ย
ครับผมทำไมต้องดุด้วยครับ
เอาพี่ไม่ค่อยได้ยินหรอกเนี่ย
สวัสดีครับได้ยินตุ้ยไหมฮะ
เออได้ยินจ้ะ
ครับ
เป็นน้าแล้วกันนะเพราะว่าอายุสี่สิบแล้ว
น้าครับ ครับผม
พี่แอดอายุเท่าไหร่คะ
เนี่ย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 เป็นแฟนคลับตัวจริงแต่ไม่ได้เคยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไป แต่ว่าไปจับมือตุ้ยมาแล้วนะ
พวกที่มาเนี่ยแฝงอ่ะหนูรู้ตัวจริงก็ต้องอยู่บ้าน
เอาไปดูละครดูอะไรด้วย
อ๋อ
เอาเคยโทรมาคุยคุณท็อปไงคะ
เคยโทรมาคุย
อ๋อ
ตุ้ยน่ารัก
ด้วย
พี่แอดหนูจำพี่แอดได้แล้ว
จ้าถูกต้อง
พี่แอดวันนี้มีอะไรจะคุยกับตุ้ยไหมคะเป็นห่วงเป็นใยอะไรกันบ้าง
อ๋อก็เนี่ยเหมือนมันสื่อถึงกันเนาะโทรก็ติดต่อก็ได้โทรได้คุยเนี่ย <laughs> ได้ยินไหมน้องตุ้ย
อะไรนะฮะ
ชัดเลยค่ะชัด
หมายถึงว่าที่พูดเนี่ยว่า
เขาบอกว่า
คิดถึงอยากคุยด้วย
อ๋อครับ
อืมก็อยากดูผลงานดูอะไรมาเงี้ยก็
อืม
ดูอะไรขนาดติดละครยังต้องไม่ดูอะต้องดูน้องตุ้ยก่อน
นี
อ๋อโห่ ขอบคุณครับ
ตอนนี้คงสบายดีนะ
สบายดีครับผมเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะมีผลงานอื่นๆออกมาอีกมากมายให้
อ๋อ
น้าแอดได้ได้ดูกันครับผม
อ๋อ น้องตุ้ยน่ารักขึ้นนะ
โอ้ย ดูจนอิ่มเลยพี่แอด
ขาวหล่อ
ทุกสื่อเลยเดี๋ยวจะมีนะคะทั้งละครทีวีมีทั้งภาพยนตร์นะคะมีซิทคอม
ค่ะ อ่า
อืม
ละครเวทีคอนเสิร์ต
ใช่
โฆษณา
อ่า
มีอะไรอีกคะ
เป็นไปได้หมดนะน้องตุ้ยทำอะไรก็ได้เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอะไรได้หมดนะ
ว้าย
ไป
ทำได้หมดทุกอย่าง
ไม่เป็นครับ
นี่ไง
ไม่เป็นพี่แอด
น่ารักทำอะไรก็น่ารักหมดแหละ
พี่แอดยืนยืนยันว่าไม่เป็นเพราะผมส่งไปสมัครเขาไม่ยอมกรอกค่ะ รับรองว่าไม่เป็นแน่นอนค่ะ
อ่า เออซิทคอมมารู้อยู่จ้องก็คอยจะดูอยู่ก็ชอบไม่รู้อะตุ้ยทำอะไรก็ดูดูติดตาม
อ่ะ
อันไหนได้ก็จะคอยดู
พี่แอดให้ตั้งคำถามให้ตั้งคำถามเด็ดสำหรับตุ้ยหนึ่งคำถามจากใจพี่แอดอยากจะถามตุ้ยว่า
เป็นกำลังใจ อยากถามตุ้ยอยากอยากถามตุ้ยเรื่องกับแม่เขาเนี่ยเขาเป็นคนรักแม่ชอบ
ครับ
เขาชอบเขาเป็นลูกกตัญญูเราก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็
อืม
เรามีลูกสองคนแต่เสียไปคนแล้ว
อ๋อ
อ๋อครับ
อายุมากกว่าตุ้ยประมาณสองปี
อ๋อ
ตรวจเว็บของตัวเองว่าเป็นยังไงเขาส่งส่งเออว่าทำงานอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ตั้งตั้งตั้งกระทู้ไปทักทายเลยครับเพราะว่าพี่ๆ
อืม
อืม
เพื่อนๆแฟนคลับที่อยู่ตามต่างจังหวัดจะไม่มีโอกาสได้เจอเราบ่อยนักอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อน่ารักเนาะ
อืม
รถเป็นยังไงออกวันนี้ก็เข้าไปเช็คไม่ได้คุยกับเขาอยากจะคุยอะไรกับตุ้ยเชิญเลยค่ะ
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าจะไปถ่ายหนังเอ่อกอดที่จังหวัดไหนคะ
ไปไปลำปางครับผม
เหรอคะ
เร็วๆนี้ฮะประมาณวันที่เก้าครับคงจะตั้งแต่วันที่เก้านี้ไปก็คงจะไม่ค่อยได้พบหน้ากันบ่อยครั้งนะครับเพราะว่า จะไปหลายจังหวัดมากฮะ
อ๋อเหรอคะ
ให้เปิดคาราโอเกะวนเอาค่ะ
แต่
ถ่ายถ่ายนานไหมถ่ายกี่วันครับที่ลำปางเนี่ย
ใช่ใช่กำลังจะถาม
อ๋อก็ไปประมาณสิบสิบวันฮะประมาณนั้น
ที่ลำปางมีซุปกระดูกหมูอร่อยด้วยนะ พี่รู้
พี่ก้องครับพูดแต่เรื่องกินครับ
พี่รู้มีอร่อยจริงๆ
ฮะ
ก็ว่าจะตามกันไปอะค่ะถ้าตามไปได้
ฮะ
ตามไปเลยนะฮะเขาถ่ายภาพยนตร์อยู่ตรงไหนทราบไหมฮะ
ยังอันนี้ยังไม่เคาะมาครับว่าจะไปตรงไหนครับต้องแล้วแต่ทีมงานถ่ายหนังครับ
อืม
อย่างนี้ก็ไปไปไปปลูกต้นกล้าก่อนแล้วแล้วไปเลยใช่ไหมคะเย็น
ใช่ไหมครับใช่ครับใช่
ค่ะงั้นก็คง
ไม่ไม่รู้คิวตัวเอง
ใช่ไหมครับแล้วจะถามเขาทำไม
อ่า
คิวตัวเอง
ไป วันคือวันอาทิตย์ตอนช่วงช่วงประมาณเช้าๆก็จะไปอยุธยาก่อนครับไปไป
ไปปลูกต้นกล้า
ครับผมตามตามโครงการเอ่อต้นกล้าเพื่อความหวังฮะ
มีใครไปบ้างฮะ
ก็ผมไปคนเดียวเลยครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับไปด้วยกัน
อ๋อ อ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยไปถ่ายแล้ว
แล้วกลางคืนก็เดินทางไปลำปางเลย
โอ
ขึ้นเครื่องไป้เลย
ฮะครับผม
อืมหมูเหนื่อยนะเนี่ยเห็นไหมเขาเหนื่อยแล้วคุณเอ้ย
ถาม
ซื้อเทปหรือยังคุณซีดี
อ๋อถาม
เขาเหนื่อยนะเนี่ยเขาเหนื่อย
ถามว่าถามว่ากี่แผ่นดีกว่าค่ะ
อ่า
โอ้โห
ถามเลยกี่แผ่นคุณรถกี่แผ่น
เป็นไงเป็นไงล่ะ
ค่ะ
กี่แผ่นคะคุณรถ
อ่าซีดีตัวตัวร้องเฉยๆนี่ก็เกินสองโหลอะค่ะแล้วก็คาราโอเกะอีกอะค่ะเป็นโหลอะค่ะ
เอ
โอ
ซื้อ้แจกญาติเลยใช่ไหมฮะ
เอาไว้ปูนอนเลย
เนี่ย โอ้โห
แน่นอนจริงๆครับ
เหมาะสมเหมาะสมขอบคุณพี่รถมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่รจนา
ค่ะ
อ่ะสายต่อไปฮะฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
คุณไหมป่ะฮะ
แก้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
คุยกับตุ้ย
ใช่ค่ะ
เชิญฮะ
สวัสดีครับคุณแก้วครับ
ค่ะ ตุ้ยติดตาม เอ เอฟ ซี ป่ะคะ
อ๋อก็ล่าสุดได้ดูเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่มีคอนเสิร์ตฮะ
เหรอคะ เราเชียร์ใครคะ
ก็ด้วยความที่เพิ่งจะดูครั้งแรกครับเพราะว่าที่ผ่านมาได้เปิดเข้าไปดูตอนตอนที่เขายังอยู่ในบ้านกันอยู่แล้วก็ดูแบบแวบๆครับเลยยังไม่ได้ดูพฤติกรรมจริงๆจังๆก็เลยยังไม่รู้จะเชียร์ใครก็ให้กำลังใจทั้งหมดแล้วกันฮะ
เอาเหรอคะอยากจะสอบถามตุ้ยว่าอยากจะไปดู
อืม
เอ เอฟ บ้าเชียร์มาตั้งแต่ตุ้ยอ่ะ ก็เอาบัตรไม่ได้ทำยังไงคะ
เออ
หาบัตรไม่ได้ทำไงครับ
ทำไงฮะแฟน
ค่ะ
เอสเอ็ม
ต้อง
เอส ไปขอที่หมายเลขอะไรฮะ
อ๋อ
ของ True อะค่ะ
ของ True True
ต้องคือคือคือต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไปขอครับก็เหมือนกับแบบว่าประมาณว่าไปโหวตอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ
พิมพ์ส่ง เอส เอส ไปก็ เอ เอฟ เอ เอฟ Tickets
เอ๊ะเอ๊ะ อ่าฮะ
แล้วก็ส่งไปดูช่องยี่สิบนะฮะจะรู้ค่ะ นะ
ทำไมทำไมส่งไปอยู่ส่งยากจังคะ
อ้าวคนส่งเยอะ
มันต้องส่งหลายครั้งอ่ะ
ก็ส่งอยู่เหมือนกันค่ะหลายๆครั้งเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
พี่คนขอเยอะเพราะว่า พี่เพราะว่า
อ่าประสบการณ์จากแฟนคลับคุณตุ้ยส่งประมาณเท่าไหร่คะ
ต้องไงไหมฮะ
สิบยี่สิบสามสิบ
ต้องมา
สี่สิบก็ยังไม่พอห้าสิบมานั่งหัวลอกก็ยังไม่พออดดูพี่ตุ้ย
เออ
<laughs>
ต้องพยายามหน่อยนะครับ
พยายามพยายามส่งต่อไปเรื่อยๆครับผมว่าสักวันจะได้ไปดูครับเพราะนี่ก็เพิ่ง week เพิ่ง
ถูก
week สองเองนะพี่นะฮะ
วีคสองเองค่ะ
อาจจะเป็น
คุณแก้ว
ค่ะ
วีคสองไปแล้วน้องเอี่ยวพี่ไปแล้วค่ะ
<laughs> ไม่เคยไปเลยเหมือนกันนะคะ
อ่ะ แล้วแล้วแล้วคุณแก้วเชียร์ใครครับผม
ตอนนี้ล่ะคะ
ครับ
ก็เชียร์วีเดิมอะค่ะสิบสองอะค่ะ
อ๋อตีนะฮะ
ค่ะ
อ๋อตีโอ้น้องตี
อ๋อ
เอเอฟเอฟสองเอฟสามก็เชียร์ตุ้ยไงคะ
อ๋อคุณวีสิบสอง
อืม วีเดียวกันครับ
กับน้องตีโอ้โห
ครับผม
ค่ะ
ตุ้ยตี
ตุ้ยตี
ตุ้ยละครจบไปแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยไปแล้วครับจบแล้วครับ
แล้วตอนนี้เล่นอยู่เรื่องอะไรคะ
อ๋อตอนนี้กำลังมีซิทคอมครับผมทางช่องห้าครับวันเสาร์บ่ายสองครับ
เรื่อง
บ่ายสองนะคะ
รักต้องซ่อมครับ
อ๋อ
คุณคุณแก้วคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ทำไมคะ
อยากสำเนียง
โอ้โห
สำเนียงดูเป็นทางเหนือหรือเปล่าคะ
เป็นสาวพม่าค่ะ
อ๋อว่าแล้วว่า
อ่
อ๋อ
สำเนียงเขาดู
า นะพี่แก้วขอบคุณมากไงก็ติดตามผลงานน้องตุ้ยเขานะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้น่ารักนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แก้วอ่ะ